โอเคผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมโจนะครับและก็วันนี้นะครับเราอยู่กับเกมบอลกันบ้างนะครับผมก็วันนี้นะครับเราอยู่กับเกม fc mobile นะครับผมของเซิร์ฟจีนนะครับผมอ่ะโอเคครับก็ตอนนี้นะครับผมได้โหลดเซิร์ฟจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เกมเล่นนะครับแต่ เซิร์ฟเนี้ยผมบอกเลยว่ามันจะมีปัญหาตรงที่เราเข้ามาเนี่ยมันจะมีแบบว่าโฆษณาแพ็กเกจให้เราต่างๆนานานะครับผมเนี่ยอย่างแพ็กเกจเนี้ย นี่เลยคือข้อเสียนะครับไม่ว่าเราจะเล่นหรือว่าเราจะออกนะครับคือมันจะเด้งอยู่อย่างเงี้ยเห็นปะมันเด้งเห็นปะ เดี๋ยวเห็นปะมันเด้งเว้ยแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้แบบผมนะผมก็ จะกดออกกดออกแล้วเพื่อที่จะเข้าไปเล่นนะครับผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเนี้ยแจกของค่อนข้างเยอะมากๆแจกแพ็กเกจเยอะมากๆนะครับผม ก็โอเค ก็สำหรับ การสมัครนะครับก็จะมีทั้งFacebook นะครับ Google แล้วก็WeChat QQ แล้วก็ รู้สึกว่าจะเป็นApple ด้วยนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับในการสมัครเนี่ยได้หลากหลายเลยแต่ผมเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบว่า บัญชีทดลองนะครับผมที่เอาเข้ามาเล่นนะครับเพราะว่าบัญชีทดลองเนี่ย จะเข้าไปผูกที่หลังก็ได้นะครับผมบอกเลยเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับทุกเกมนะก็คือ บัญชีทดลองบัญชีทดลองเนี่ยมันจะ เปิดของได้ดีกว่าบัญชีที่เราผูกมัดแล้วนะครับผมถ้าเราเปิดของได้เนี่ยเราก็ค่อยไปผูกมัดที่หลังเข้าใจปะ อ่ะผมคิดว่าทุกคนอ่ะ อาจจะมีเก็ตบ้างนะครับผมบัญชีมัน ไม่ได้มั่นคงนะครับถ้าเราลบเกมออกไปมันก็จะ ไม่มีเลยนะครับเป็นบัญชีเหมือนบัญชีทดลองนะครับแต่เราไปผูกที่หลังได้นะครับผม ก็อันนี้นะครับผมเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำการฝึกนะครับแล้วเงินเนี่ยก็แจกค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปฝึกก่อนนะครับผม โอเคครับตอนนี้ผมฝึกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับคืออันหนึ่งแล้วผมได้แพ็กเกจนี้มานะครับอ่ะแพ็กเกจ FC นะครับผมเป็นแพ็กเกจแจกนะครับผมได้เป็นอาราบาเฮ้ยถือว่าดีนะอาราบาตัวละ 10M ไม่ได้แย่นะครับผมบอกเลยว่าไม่ได้แย่นะไม่ได้เชิงแย่เลยส่วนพวกตัวต่างๆเนี่ยมันเป็นภาษาเนี้ยผมอ่านไม่ออกเว้ยแต่รู้สึกว่ามันดีว่ะ มันดีอ่ะมันดีอ่ะ อย่างน้อยผมก็ได้มาตัวกองกลางตัวกองหลังเล่นเลยนะครับขาดอย่างเดียวคือกองหน้าประตูก็มีแล้วเมื่อกี้นี้นะครับผม เป็นประตูของยูเวนตุสนะครับ ก็เห็นไหมเวลาเราเปิดแพ็กเกจเสร็จปุ๊บมันจะมีเนี่ยแพ็กเกจอันนี้ขึ้นมาให้เว้ยกดไปเรื่อยๆครับกดไปเรื่อยๆแล้วมันจะมีแพ็กเกจแจกนะครับแจกอยู่ประมาณ7 วันนะครับแพ็กเกจเสริม7 วันนะครับผมก็ อันนี้เลยแพ็กเกจแรกนะครับที่ผมได้มาก็คือ เป็นแพ็กเกจเงิน 10M นะครับ นี่เลยครับผมเปิดแล้วเฮ้ยเชี่ย legend โกประตู เช็คเหรอปีเตอร์เช็ค เย็ดเค ปีเตอร์เช็คครับผม legendary 129เย็ดเค stat 129เวอร์ว่ะ ได้อยู่นะ ผมว่าได้ว่ะ ผมว่าปีเตอร์เช็คได้เลยล่ะตัวเนี้ย เอามาเล่นได้ว่ะตัวเนี้ยเอามาเล่นได้เลยอ่ะแจกไว้น่าเกลียดเลยนะ โอเคครับผมรู้สึกว่าผมจะได้ตัวอื่นด้วยนะ ก็จะเป็นจูดเบลลิงแฮมนะครับที่หลักๆแล้วที่เห็นนะครับมีจูดเบลลิงแฮมแล้วก็ฮาแลนด์นะครับแล้วก็ ลาคินดิตนะครับผม ปีเตอร์เช็คนะครับแล้วก็ ตัวอะไรอีกวะ อ่านไม่ออกนะครับแล้วก็เพื่อแพ็กเกจต่างๆนะครับที่เราได้มาคืออะไรไม่รู้นะครับถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์ทีนะครับคือตอนเนี้ย ตัวตอนเนี้ยค่อนข้างพอเล่นเลยไม่ได้พอเล่นนะคือโหดมากๆนะครับผมดูอย่างจูดเบลลิงแฮมดิ stat 130ไอ้สัตว์ แล้วตัวอื่นแบบกากๆที่มันให้มานะครับผมก็คือ stat 128ทั้งนั้นเลย ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับเป็นตัวที่มันแจกให้นะเว้ยที่ผมเปิดได้เมื่อกี้เนี่ย คือโหดมากอะมึงแจกโหดมากอะไอ้เหี้ย โอ้โหครบทีมเลยมีโอ้โหมีฮาแลนด์พอแล้วตัวเดียวเนี่ย จูดเบลลิงแฮมนี่โอ้โหสุดยอด คือมันสุดยอดแล้วอะไอ้เหี้ย แล้วแถมได้ปีเตอร์เช็คด้วยโอ้ยเกิดตึงเกินโอ้โหเชี่ยยังเกิดยังตึงยังอันตรายนี่ขนาดผมยังทำไม่จบ quest นะคิดดูถ้าทุกคนมาเล่นแล้วทำจบ quest เนี่ย จบแบบหลักสูตรที่มันสอนเนี่ยทุกคนจะ full ขนาดไหนดูครับตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ประมาณ 10M นะเห็นไหมที่เปิดเมื่อกี้นะครับมีเงิน 10M และมีนักเตะ ที่แบบพอใช้มากๆพอใช้แบบเหี้ยๆเลยอ่ะก็คือแบบ แจกเกินไปอ่ะ ก็โอเคครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับถ้าใครที่แบบอยากมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับอันนี้ผมยังเล่นไม่จบนะ อันนี้มันให้ผมทำอะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะเพราะว่าผมไม่เคยมาสัมผัสกับเกมFC Mobile มาก่อนเลยนะครับผมหรือจะเป็น EA Mobile ผมที่ผมเล่นก็คือจะเป็นเพื่อFC 24 ใน Steam นะครับผมจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับผมและผมก็ มีคนขอเข้ามาลองมาโหลดเล่นดูแล้วเห็นมันโฆษณาน่าเล่นดีนะครับแล้วก็เปิด โอเคครับก็น่าเล่นนะก็ถือว่าน่าเล่นก็ไม่ได้แย่นะแจกของเยอะขนาดเนี้ยผมบอกเลยว่ายังไงก็มีคนเล่นน่ะผมพูดเลยว่ายังไงก็มีคนเล่นน่ะแต่ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟอื่นมันแจกเยอะขนาดนี้หรือเปล่าไง คือแจกเยอะมาก โอเคครับเดี๋ยวผมขอทำภารกิจตรงนี้ก่อนซัดไปหนึ่งตรงนะครับผมก็ภารกิจง่ายๆเลยก็แค่ส่งและยิงนะครับยิงเท่านั้นเองส่งและก็ยิงครับผมเห็นไหม ง่ายๆครับ จบแล้วภารกิจ อ้าวยังไม่จบเปิดมา รับไม่ได้ยัดเข้เสีย โอเค โอเค เปิด ส่ง ไม่เข้าไม่มีความคมเลยคือตัวเนี่ยผมยังไม่ได้จัดนะครับคือตัวที่เปิดได้เนี่ยผมยังไม่ได้จัดเข้าทีมเลยต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยว่ายังไม่ได้ซัดเข้าทีมเลยสักตัวนะครับ ก็หลักๆแล้วได้ฮาแลนด์มาก็พอใจนะครับเพราะว่า เพื่อ FC 24เพื่อEA 24เนี่ยมัน ฮาแลนด์ โกมากๆผมพูดเลย ทั้งคมทั้งแข็งทั้งเร็วยัดเข้มาครบเครื่องแต่ผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟเนี้ยมันจะปรับฮาแลนด์ยังไงเว้ย มันอยู่ที่เซิร์ฟด้วยนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน โอเคผมก็ไม่ได้ค่อยได้เล่นนะผมพูดเลยก็โอเคทำ quest ยิงไกลโหดอยู่ตัวนี้ แต่ยังไงก็ต้องเอาออกเพราะว่าเรามีตัวที่โหดกว่านี้อยู่แล้วนะครับผม โอเค กระกดครับกดเรื่อยๆครับที่มาสอนเรานะครับเราเล่นให้หมดนะครับเราต้องกดให้หมดเพราะว่าเราต้องเอาของรางวัลอีกเยอะนะครับเอาของรางวัลอีกเยอะมากมายเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูเพื่อแพ็กเกจต่างๆนานาด้วยนะครับผมก็โอเคเห็นไหมมันจะมีโฆษณาอย่างที่ผมบอกเมื่อต้นคลิปเลยนะครับผมก็คือเป็นโฆษณาแพ็กเกจแบบเนี้ย ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมและคิดดูว่าเซิร์ฟเนี้ย stack ตันที่130แต่ละปีถูกต้องไหมแต่ ไอ้เหี้ยแม่งแจก stack 130 128มึงบ้าไปแล้ว โอเคครับมันให้ผมซื้อแพ็กเกจ แพ็กเกจนี้นะครับก็คือ 500,000 ซื้อไปเลยเราพอมีอันจะกิน ได้เงิน 1,000 แล้วก็ได้ตัวแอดมาริดอีกหนึ่งตัวเป็นตัว CM ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะผมบอกเลยตัวแอดมาริดเนี่ยผมชอบทุกตัวนะ ผมเชียร์ตั้งแต่เดียโก้คอต้าที่มันมาเตะอยู่แอดมาริดยืนคู่กับตอเรสสมัยนู้นแล้วอะ่ะ คือผมชอบมากๆนะ ก็โอเคครับก็ภารกิจผมก็ขอไว้แต่เพียงเท่านี้นะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาทำต่อที่หลังก็แล้วกัน ส่วน เป็นเพื่อแพ็กเกจนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูก็แล้วกันเพราะว่า quest เนี่ยผมจะเก็บไว้แค่นี้ก่อนเพราะว่าถ้าเกิดทำไปมากกว่านี้มันจะนานมันจะกินเวลาของพวกเราถูกต้องไหมผมไม่อยากให้คลิปมันนานมากๆเพราะว่าผมเป็นคนที่ขี้เกียจตัด นะครับผมก็โอเคผมจะปล่อยให้มัน run ไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูแพ็กเกจต่างๆนะครับพวกแพ็กเกจพวกนี้เราไม่ต้องสามารถเราไม่ต้องเติมเลยนะครับผมเราไม่ต้องเติมเลยเราแค่ หลักๆแล้วที่ผมรู้มาเนี่ยมันจะมีเวลาบอกนะครับแล้วเราใช้เงินที่เราได้มาเนี่ย10 กว่าล้านเนี่ยไปซื้อได้เลยนะครับผม เราแค่ รอเวลาและซื้อแพ็กเกจรอเวลาซื้อแพ็กเกจแต่ตัวที่มันแจกมาให้มันก็เวอร์อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใครอยากเอาสนุกเนี่ยรอเวลาแล้วซื้อแพ็กเกจก็ได้ครับ เพื่อเงินเติมเนี่ยเป็นแบบเนี้ย1,500 2,000เนี่ยเราไม่ต้องเติมหรอกเพราะว่ามันแพงนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้เล่นเซิร์ฟนี้แบบนานๆอยู่แล้วถูกต้องไหมเราไม่ได้จริงจังอยู่แล้ว นะครับผมก็ถือว่ามาเล่นแก้สนุกแก้เครียดขำๆได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะครับผมแจกของเยอะมากมายเลยส่วนพวกเนี้ยมันจะแจกไปเรื่อยๆนะครับผมแจกไปเรื่อยๆเลยมันจะมีเวลานับถอยหลังนะครับทุกแพ็คเลยนะครับทุกแพ็คเลยนะผมพูดเลยว่าทุกแพ็คนะครับ พอเซิร์ฟเนี้ยมันไม่ใช่เซิร์ฟที่ต้องมาเติมอะไรมากมายนะครับผม ก็เห็นไหม นี่เห็นไหมตำนานต่างๆนานาผมบอกเลยว่า อยากได้ตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้เอามาเหอะ ในหมดเนี่ยผมเอาหมดอ่ะผมพูดเลย ตัวแม่งโกงโกงจริง แต่ข้อเสียคือมันจะมีโฆษณาแพ็กเกจขึ้นอ่ะผมเกลียดตรงนี้แหละไม่ว่าเราจะเปิดแพ็คเปิดนู่นเปิดนี่อ่ะแพ็กเกจมันจะขึ้นเว้ย มันน่ารำคาญ เห็นไหมถ้าเราไม่รอเวลาเนี่ยเราซื้อไม่ได้ทุกเนี่ยเห็นไหม เราต้องรอเวลาครับ โอเค ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะก็หมดแล้วเนี่ยเห็นไหมแพ็กเกจต่างๆนะครับรอเวลาอย่างเดียวเลยนะครับผมก็หลักๆแล้วโหลดเกมมาสมัครเกมแล้วก็ เข้ามาทำภารกิจแล้วก็เปิดภารกิจแล้วก็ไป เตะกับคนอื่นนะครับเตะคนเตะบอลก็ได้แล้วแต่คุณเลยครับก็ไปละไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับก็สำหรับ คลิปนี้ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าผมจะเปิด70ถึง91นะครับขอเป็นเควินเดอะบอยก็ได้นะครับเมสซี่ แล้วก็เอ็มบัปเป้นะครับผมหรือฟันไดซาร่าก็ได้แล้วแต่มาเหอะ ตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่งแพ็คเนี้ย ไอ้โอ้โหกูว่าแล้ว71ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ตุคนดวงดีอะไรขนาดนั้น อ่ะเก็บไว้ก็ได้ คือ70ถึง91กูได้71คือแบบสูงมากๆคือแบบมีโอกาสได้80 80 90มีโอกาสแต่คือกูมาอยู่ล่างเลยเข้าใจปะดวงอ่ะดวงเหี้ยมาก ดวงเหี้ยมาก <laughs> ก็โอเคครับเงินก็มีอยู่10ล้านนะครับไปถลุงกันให้เพียงพอเลยนะครับก็ไปละไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า